ค่ะทุกคนวันนี้นะคะจิวไม่ได้ออกกำลังกายมา 6 วันนะคะ ทุกคนวันนี้จะมาออกกำลังกาย แต่ก่อนออกกำลังกายจิวจะกินกาแฟ 1 ซองนะคะ โปรตีนเบส3แคปนะคะ โปรตีนพัส3แคปนะคะ ทุกคนก่อนออกกำลังกายทุกครั้งนะคะ แล้วก็มาออกกำลังกายด้วย 4 ท่าง่าย ๆ นี้นะคะ เริ่มเลยนะคะ ท่าที่ 1 กระโดดตบ 500 ครั้งนะคะ แบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็ท่าที่ 2 นะคะ ทุกคนสควอต200 ครั้งนั่นเองทำแบบนี้นะคะ เกร็งหน้าท้องนะคะทุกคน ขมิบตูดนั่นเองทุกคนเรียบร้อยนะคะ ต่อไปท่าที่ 3 นะคะ บิดเอวนะคะ ข้างละ 100 นะคะ นี่เกร็งหน้าท้องนะคะ เน้นๆเลยนะคะ เกร็งหน้าท้องนะคะ ทุกคนเปลี่ยนข้างนะคะ ทุกคนนะ นี่ ข้างละ 100 นะคะ ทุกคนนะ แบบนี้นะคะ ทุกคนต่อไปจะเป็นบิดเอวข้างนะคะ ข้างละ 100 เช่นกันนะคะ อันนี้ท่าที่ 4 นะคะ เกร็งหน้าท้องนะคะ เปลี่ยนข้างค่ะ เรียบร้อยนะคะ ทุกคนส่งการบ้านเพียงแค่นี้นะคะ อาบเหงื่อมากเลยนะคะ ทุกคน